ครับสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ ชาแนล ทุกท่าน นะครับวันนี้ช่างศักดิ์ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูวิธีการไล่ น้ำมันเบรกนะครับแบบเหยียบทิ้งเลยนะครับวิธีนี้นะครับก็สามารถที่จะ ใช้ได้กับรถทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อนะครับสำหรับใครที่อยาก จะเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็จะมีขวดน้ำนะครับขนาด1 ลิตรนะครับอันนี้จะเป็น 1.5 ลิตรนะครับแล้วก็ ท่อยางฉีดน้ำฝนนะครับเพื่อนๆจะ เอาแบบสีดำก็ได้เอาแบบใสก็ได้นะครับแต่ ถ้าเอาแบบใสเนี่ยนะครับ เวลาเราเสียบ หัวไล่นะครับเสียบท่อยางเข้ากับหัวไล่ นะครับมันจะเสียบยากนะครับแต่ถ้าเราเลือกเอาเป็นแบบสีดำ นะครับมันก็จะเสียบง่าย นะครับแต่ถ้าใครอยากจะ มองเห็นนะครับ ตัวน้ำมันเบรกนะครับที่มันไหลออกมาตามท่อ นะครับก็เลือกเป็นแบบใสแล้วก็ตัดต่อ บริเวณด้านปลายที่เสียบนะครับเข้ากับตัวสีดำอันนี้ก็เข้ากับท่อยางฉีดน้ำฝนสีดำนะครับมันจะเสียบง่ายอันนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับก็เลือกเอานะครับเพื่อนๆจะเลือกใช้วิธีไหนนะครับเพราะว่าวิธีนี้นะครับผมก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับการไล่น้ำมันเบรกนะครับไม่ว่าจะไล่คนเดียวหรือไล่สองคน นะครับก็ทำแบบนี้ นะครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันนะครับที่มันเดินทางออกมาตามท่อ นะครับมันจะไหลย้อนกลับไปนะครับ ตั้งแต่ผมทำมามันก็ ไม่มี อาการผิดปกตินะครับถ้าผมลองเทสดูแล้วนะครับถ้ามันมีอาการผิดปกตินะครับผมก็จะให้ร้าน ช่วงล่างนะครับ เขาเช็คให้อีกทีนะครับเช็คเบรกเช็คคลัตช์ให้อีกทีนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับแต่ถ้าไล่ดูแล้วนะครับมันปกตินะครับมันไม่ไหลย้อนกลับไปหรือเบรกมันยุบหรือเบรกมัน ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติเนี่ยผมก็จะให้ร้าน ช่วงล่างเขาเช็คอีกทีนะครับแต่ถ้ามันใช้ได้เลยนะครับเบรกไม่ยุบเบรกดี นะครับก็ สามารถที่จะปล่อยรถออกให้กับลูกค้าได้เลยนะครับนี่ก็ใครที่อยากจะเปลี่ยนน้ำมันเบรกใหม่นะครับก็ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับแต่น้ำมันเบรกด้านบนนะครับต้องเติมอย่าให้ขาดนะครับ ก็ เหยียบทิ้งนะครับเหยียบทิ้งจนน้ำมันเบรกนะครับจนน้ำมันเบรกตัวใหม่ที่มันผ่านท่อเข้ามาจนมันใสเลย นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้เริ่มมันดำนะครับตัวนี้ดำเยอะมากนะผมก็จะไล่ ทิ้งจนมันใสเลยนะครับถ้ามันใสแล้วก็ปิดวาล์วได้เลยนะครับจังหวะที่เราเหยียบ นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะกลัวว่า น้ำมันอากาศมันจะไหลย้อนกลับไปนะครับ จังหวะที่เหยียบก็ปิดวาล์วทันทีนะครับ ปิดวาล์วรัดไว้เลยนะครับ มันก็จะไม่ไหลย้อนนะครับ แต่ถ้าเราเหยียบคนเดียวทำคนเดียวมันก็ไม่ย้อนนะครับ ก็ลองทำดูแล้วกันนะครับ มันก็จะเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการทำงานนะครับสำหรับการไล่น้ำมันเบรกนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะกังวลมาในระดับหนึ่งนะครับ ว่ามันจะ ย้อนหรือไม่ นะครับ แล้วก็บางท่านอาจจะบอกว่าพอใช้งานไปแป๊บหนึ่งมันอาจจะเบรกไม่อยู่นะครับ มันก็ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับสำหรับระบบเบรกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผ้าเบรกขึ้นอยู่กับจานเบรกนะครับหม้อลมแม่ปั๊มนะครับต่างๆชุดอุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดเลย นะครับ ถ้าเป็นรถใหม่เนี่ยก็ใช้ได้ใช้งานได้ตามปกติ แต่ถ้ารถเก่าก็ต้องเช็คดีๆเช็คให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ขั้นตอนแล้วก็วิธีการ ไล่น้ำมันเบรกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ถ้ารุ่นไหนนะครับเป็นรถกระบะนะครับ ถ้ามี ด้านหลังจะมีวาล์วด้านบนนะครับเขาเรียกว่า ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นวาล์วอะไรนะครับ ก็ต้องไล่วาล์วอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ที่มันยึดกับบริเวณเชสซีด้านบนนะครับ แล้วก็โยงเข้ามาหา ตัวเพลานะครับ ตัวเฟืองท้ายนะครับ เราต้องไล่ตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมาไล่ล้อหลังนะครับ นี่ส่วนเพื่อนๆจะไล่ล้อหน้าล้อหลังซ้ายหลังขวาก่อน แล้วแต่ถนัดเลย นะครับ แต่ส่วนตัวผมจะไล่ล้อหน้าขวาก่อนนะครับ ที่มันใกล้กับ ตัวแม่ปั๊มนะครับ ตัวแม่ปั๊มเบรกนะครับ ผมจะไล่ล้อหน้าขวาก่อนเลย แล้วค่อยมาไล่ล้อหน้าซ้าย แล้วก็ตามมาด้วยล้อหลัง ซ้าย แล้วก็มาล้อหลังขวา ล้อหลังซ้าย ล้อหลังขวาก็ได้ แล้วแต่ถนัด นะครับ ก็ติดเครื่องด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ติดเครื่องไว้ด้วย บางท่านอาจจะถนัดติดเครื่องก็ได้ ไม่ถนัดติดเครื่องก็ได้นะครับ ทุกอย่างมัน ก็ทำได้หมดนะครับ ทุกอย่างมันก็ทำได้หมด ไม่มีวิธีไหนที่มันจะผิดจะถูกนะครับ ไม่มีวิธีไหนที่จะผิดจะถูก เราก็ลองทำดู ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ทั้งแบบไล่คนเดียวแล้วก็ไล่สองคน อาจจะเหยียบ เหยียบ เหยียบ ปล่อยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหลายท่านอาจจะย้ำ ย้ำ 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 เหยียบ ปล่อย ย้ำ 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 เหยียบ ปล่อย มันก็มีหลากหลายวิธีนะครับ แล้วแต่ ความถนัดของเพื่อนๆ แล้วแต่ใครจะเลือกทำนะครับ ส่วนวิธีของผมนะครับ ก็เอามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับการทำงานนะครับ สายช่างเคาะ เพราะว่าอาชีพช่างเคาะนะครับ มันทำทุกอย่าง เราก็จะต้องไล่น้ำมันเบรกเอง ไล่น้ำมันคลัตช์เองนะครับ ถ้าไม่ไล่รถมันก็วิ่งไม่ได้ แต่มันจะผิดจะถูกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ หลายปัจจัยนะครับ แต่มันจะเอาไปใช้งาน ได้นานได้ตามปกติหรือไม่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นกันนะครับ ไล่เสร็จก็เติมน้ำมันเบรกด้านบนให้เต็มแบบนี้นะครับ แล้วก็ test ดูนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูว่าระบบเบรกใช้ได้หรือไม่นะครับ ก็ขับเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ลองเหยียบเบรกดู ถ้าเหยียบปกติถ้าเบรกมันไม่ยุบลงไป ก็ถือว่าเบรกใช้งานได้ สวัสดีครับ